ผมเมื่อก่อนหน้านี้เช็ดพอหมาดๆนะ
ค่ะอันนี้มาเช็ดต่อ
เดี๋ยวตอนนี้เช็ดจริงเลย ผมน้องไม่ต้องไปเป่าพัดลมนะไม่ต้องไปได้
ค่ะ อืม
โอเค ทุกที่ทุกส่วนของเด็กอันตรายหมด ส่วนใหญ่ผู้ปกครองไม่กล้าแตะตรงนี้เพราะว่าเป็นกระหม่อม
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าขี้หัวเกิดอ่ะ
อืม
แล้วก็เป็นชนะตู่เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องลงน้ำหนักให้พอดีนะเช็ดให้เกลี้ยง
เหรอ
เคยมี
เออเหรอพี่หน่อย
ผู้ปกครองเอาลูกมา
จริงว่า
แล้วน้ำมันมะกอกชโลมพยาบาลพี่เขาอะชโลมให้คิ้วนี่เป็นแบบขุยๆเลยเพราะแม่ไม่กล้า
เหรอ อ๋อ
ตรงนี้ขี้หัว แต่สมัยนี้ไม่มีแล้วนะโอเค
อ๋อเราจะไม่มีแบบเป็นชันโตอะ
อย่าให้เกิดนะคะคุณแม่ ใช่ เขาเรียกว่าชนะตุเห็นไหมที่เป็นขี้หัว
เออ
ทีนี้เปิดส่วนล่างนะคะ เช็ดสะดือนะ ทีละส่วน สำลีก้อนเล็กด้วยเบตาดีนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่เบตาดีนให้ชุ่มๆนะคะ โอเค ทีนี้เวลาเช็ดนะ ที่อยากให้คุณแม่ยกขึ้นมาอย่างนี้เพราะช่วงที่สะดือน้องเขาเริ่มแห้งเริ่มหลุดมันจะได้หลุดได้ง่าย
ขึ้นค่ะ เลยค่ะ
คือมันจะได้ไม่ต้องแข็งโป๊กนะคะ รีแลกซ์มั่งขยับมั่ง
อืม
คุณแม่ไม่ต้องกลัวน้องเจ็บนะ เพราะว่าตรงนี้จะไม่มีปลายเส้นประสาท
อืม
ความรู้สึกของเขาเหมือนเสียวๆเย็นๆอ่ะ เขาก็เลยร้องนะคะตามจริงแล้วเด็กไม่อยากให้ยุ่งนะ
อืม
นี่นะ เช็ดจนถึงโคนในนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยคว้านเข้าไปเลยค่ะคุณพ่ออย่างนี้เลยนะ
เออ
เนี่ย ไม่ต้องกลัวหลุดนะ ถ้าหลุดได้แสดงว่าคุณแม่สามารถ
แม่ดึงแรงแล้วดูเลย
สะดือหลุดยากนะหลี
เออ
ใช่
เหนียว
ใช่
เออจ้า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 
คว้านเข้าไปแล้วก็เจ็บตกแถวๆนี้นะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เรื่อง โอ๊ยโทษค่ะ เรื่องอวัยวะนะ โอเค
เออโอเค
ตอนนี้เขาสะอาดดีขึ้นจากน้ำอาบใช่ไหม คุณแม่ไม่ต้องเอาสำลีมาเช็ดอีกก็ได้ แต่ให้เอาผ้าซับให้เขา แต่เด็กผู้ชายนี้จะต้องเป็นฝ่ายดูแลเขาด้วยวิธีการลูดจู
ค่ะ รูดจู่
พยายามลูดให้สุดให้เปิด ถ้าสมมติว่าคุณแม่กลัวน้องเจ็บ เอาวัสลีนเคลือบตรงปลายจูอะแล้วก็ตั้งฉากร่นๆลงมานะจ้ะนะคะ
อืม
โอเค ทีนี้คุณแม่ว่าปลายจูน้องทำไมเปิดเล็กจังเลย เพราะว่าเขายังเล็กอยู่ เขาจะค่อยๆเปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆใช่ใช่ใช่มันจะไม่สุด
แสดงว่าแรกๆมันรูดไม่สุดใช่ไหมอืม
คือตอนนี้ผู้ปกครองช่วยก่อน เมื่อไหร่ที่เขาดูแลตัวเองได้ เขาจะทำความสะอาดของเขาเอง
อืม
แต่เราช่วยเบื้องต้นก่อนเพื่อที่จะไม่ให้คราบไขมันมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจ้ะนะคะ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวพี่คลีนให้ดูนะ สมมติว่าเช็ดด้วยสำลีนะ คุณแม่บีบน้ำนี่เลย เนี่ยตอนนี้เขาสะอาดดีไม่มีอะไร แต่พี่จะเช็ดให้ดู
อ่า
เนี่ยพลิกมาเงี้ย แล้วก็วนถึงก้นนะ
อ่า
แล้วก็พลิกมาเงี้ย
อ่า
แล้วก็เก็บตกแถวๆนี้ โอเค
อ่า
ทีนี้พอก้อนที่สอง เนี่ยปาดลงมาเลยค่ะ
อืม
เนี่ยเวลาทำความสะอาดนะ ให้กดจากฐานล่างนะ คุณแม่นะ เนี่ยฐานล่างเนี่ย
อ่า
ค่อยๆร่น เนี่ยมันจะค่อยๆเปิด อย่างนี้เห็นไหมคะ
อ๋อ
จะยังเปิดไม่เยอะนะ
อ๋อแค่ให้เห็นแดงๆนิดนึง
พอ มีคราบไขมันนะ คุณแม่เอาสำลีเช็ดนะธรรมดา
อ่า ค่ะ
แรกหลังจากนั้นก็ลูดกลับคืนมาเหมือนเดิม
อ๋อ
นะคะ คือประมาณว่าค่อยๆร่นขยับทีละเล็กทีละน้อยอ่ะ
ค่ะ
แล้วมันจะก็เปิดเองเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเห็นปลายนะ
อ่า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  ค่ะค่ะ
โอเค แล้วอย่างนั้นครับ แป้งไม่ต้องทานะคะ
ค่ะ
น้องผู้หญิงกับน้องผู้ชายยากเหมือนกันแต่คนละแบบ
เราเป็นผู้หญิงอะก็ทีมผู้หญิง
ใช่ใช่ ใช่คนละแบบ
<laughs> ผู้หญิงแฝด
ใส่แพมเพิร์สแล้วขอใส่อันเดิมนะ เนี่ย แถบกาวอยู่ข้างล่างนะคะจับขาสองข้างแล้วก็ยกขึ้น
ค่ะ เออ
แล้วก็กลับมาเนี่ยแล้วก็ง้างแพมเพิร์สนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ติดแถบกาว
ค่ะ ค่ะ
จับตรงนี้ค่ะให้ติด number one
ค่ะ
อย่าขึ้นหรือว่าอย่าลงให้อยู่ระหว่างตรงกลางนะคะ จ้า
เออค่ะ
<laughs> ถ้าจะพับก็ได้ไม่พับก็ได้นะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วใส่เสื้อผ้า โอเคใส่เสื้อแล้วลูกอุ้ยโทษค่ะ
ใส่เสื้อ
เดี๋ยวตอนแรกๆให้อภัยคุณแม่นะเมื่อไหร่เริ่มคล่องอย่าอาบน้ำให้ลูกนานนะ
ค่ะ
<laughs> อย่างพรุ่งนี้เดี๋ยวมาทดลองอาบดูเนี่ยนะจับไปเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็สวมเข้าไป บางทีสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามเด็กจะมือกลาง
อืม
แล้วก็กำ
อืมอื
ครับวายุเสร็จแล้วลูก
ม
ผูกเป็นโบนะคะ
เออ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 
คุณแม่ทานข้าวเช้าหรือยัง
ยังค่ะแต่กินได้ได้ได้เดี๋ยวให้นมก่อน
อ๋อยัง ได้เนาะให้นมก่อน
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ห่อตัวให้ขอโทษ